ก็ไปเที่ยวกันนะนี่คือตอบแทนละ ที่เราแบกพ่อแม่ดูแลนะด้วยกำลังแขนสองข้างของเรา ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย <coughs> ยิ่งกว่านั้นนะ อืม บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะเจ็ดประการมากหลายอย่างนี้ การทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินเนี่ยยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลยโยม แบกพ่อแม่ด้วยบ่าสองข้างท่านอุจจาระปัสสาวะรดเราตลอดร้อยปียังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย พระเจ้าบอกว่าส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ เป็นยังไง นะผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาให้มามีศรัทธาในตถาคต นะ ยังมารดาบิดาเนี่ยผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ให้รู้จักจาคะเสียสละ <coughs> ยังมารดาบิดาผู้ สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา คือเห็นการเกิดดับเห็นสัจจะความจริงของโลกรู้อริยสัจสี่ ด้วยธรรมสี่ประการเนี้ย ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา เพราะว่า ด้วยการตอบแทนด้วยคุณธรรมสี่ประการเนี้ยกำลังจะทำให้มารดาบิดาเป็นอริยบุคคลขึ้นมา โสดาบันบุคคล ทำให้พ่อแม่นั้นพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรก นะ ยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินสถาปนาให้พ่อแม่เป็นจักรพรรดิด้วย <coughs> พระมหาจักรพรรดิยังเทียบกับโสดาบันไม่ได้เลย พระศาสดาบอกว่าถึงแม้พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยซึ่งได้ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะการแตกทำลายอาจได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์แวดล้อมอยู่ได้ด้วยหมู่นางอัปสร แต่เมื่อสิ้นอายุแล้วเนี่ยเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย สู้โสดาบันไม่ได้ นะ พระศาสดาบอกเลยว่า โสดาบันเนี่ยนะ แม้จะเป็นผู้ยังอัตภาพให้พอเป็นไปด้วยคำข้าวที่ได้มาจากบิณฑบาตด้วยปลีแข้งของตนเอง พันกายด้วยการนุ่งห่มผ้าปอนๆไม่มีชาย หากแต่ว่าเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยธรรมสี่ประการ เธอก็ยังสามารถรอดพ้นเสียได้จากนรกจากกำเนิดเดรัจฉานจากวิสัยแห่งเปรต จากอบายทุกติวินิบาต เห็นไหม พระผู้มีพระภาคเจ้ามองไกลไกลกว่านั้นไม่ได้มองแค่ชาตินี้ชาติเดียว พาพ่อแม่ไปกินอิ่มนอนหลับอะไรโอ้ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเห็นนะ พระเจ้าลึกซึ้งนะลึกซึ้ง ให้พ่อแม่มีศรัทธา ถ้าพ่อแม่ยังศรัทธา นะดูหมอดูฤกษ์ดูยามอยู่ก็บอกพระศาสดา นะประเสริฐกว่าคุณแม่คุณพ่อเนี่ยมาเคารพพระศาสดาเถิดพระศาสดาสอนนะวิธี พ้นทุกข์จากความแก่เจ็บตายทุกคนเนี่ยเดินไปสู่ความแก่เจ็บตายหมด แม่รู้ไหมวิธีเข้าถึงอมตะธรรมความไม่ตายเนี่ยมันมีนะ นะ ให้แม่มีศรัทธานะรู้จักละความตระหนี่สละมีจาคะนะให้แม่มีศีลนะแม่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา และให้แม่มีปัญญาว่า สิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยแม่มันไม่เที่ยงหรอก มีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา นะ จะเป็นยศก็ดีจะเป็นลาภก็ดีก็มีความเสื่อมไปได้มาแล้วก็หมดไป สรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์ ทุกคนต้องประสบกับโลกธรรมแปดทั้งหมดเลย นะ ในชีวิตเราไม่มีใครที่จะได้รับสรรเสริญอย่างเดียว ไม่มีใครได้รับทุกข์อย่างเดียวหรือนินทาอย่างเดียวมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปตลอด นี่คือสัจจะความจริงของโลก แม่ได้ฟังธรรมนี้แล้วจะพ้นจากความทุกข์ได้ แม่มีความทุกข์ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักปล่อยวางไง เวลาลูกหลานทำอะไรให้ไม่พอใจแม่ก็ไม่กังวล นะ อ่าไม่ฉุนเฉียวดุด่าว่ากล่าวแม่ก็เป็นคนมีอารมณ์ดีเพราะมีธรรมะ ให้พ่อแม่มีธรรมะเนี่ยคือสุดยอด นะให้มีธรรมะ เหมือนโยมเมื่อกี้ที่บอกพาพ่อแม่เข้าวัดเนี่ยนะ ก็เกือบเกือบใช่นะเฉียดนิดหนึ่งเพราะวัดมันก็มีหลายแบบ นะ ก็ต้อง <coughs> ไปในที่ที่เขาสอนตรงๆคือสอนพุทธวจนะ นะ สอนคำพระศาสดาไม่ใช่สอนด้วยการพูดเองปรุงแต่งเองบอก สอนเองไปเรื่อยๆนะไม่ใช่คำสอนที่เป็นเนื้อแท้ที่เป็นสัจจะความจริงไง ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยบอกให้ฟังแต่คำของตถาคตเท่านั้นดีที่สุดเลิศที่สุด นะ วันนี้จึงเอาแต่คำตถาคตคำพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยให้เราได้ยินได้ฟัง เพราะว่าหลักฐานที่เอาให้พวกเราฟังเนี่ยเป็นหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลก ที่ขึ้นจอโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นหลักฐาน สองพันห้าร้อย กว่าปีนะโยม ใน ในหลักฐานตรงนี้ เราเนี่ยได้มาจากพระไตรปิฎก คือให้ทราบว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมันไม่ใช่ถูกต้องทั้งหมดนะ พระไตรปิฎกเนี่ยมันจะมีเนื้อหาอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคำพระพุทธเจ้าอีกส่วนหนึ่งเป็นคำที่แต่งขึ้นใหม่ นะ ที่เราคัดมานี้เราคัดเฉพาะคำพระพุทธเจ้าเท่านั้นคำที่แต่งขึ้นใหม่เนี่ยไม่เอา นะ และพระไตรปิฎกที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยโยม เนี่ย ของมหามงกุฎเนี่ยเก้าสิบเอ็ดเล่มหน้าตาอย่างเนี้ยนะ อ่า แล้วก็ของมหาจุฬาสี่สิบห้าเล่ม หน้าตาอย่างนี้ มีสี่สิบห้าเล่ม สองสำนักนี้เอามาจากไหน เอามาจากตัวนี้ <coughs> คือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ บาลีสยามรัฐเนี่ย ถูกทำขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ไม่เคยมีใครเห็นรอห้าใช่ไหม อ่า แต่ก็เชื่อว่ามีจริงใช่ไหม อ่าเรากำลังสาวประวัติศาสตร์เพื่อให้โยมเชื่อว่าพระพุทธเจ้าก็มีจริง นะ พระในยุครอห้าเนี่ยร้อยกว่ารูปมาประชุมกันที่วัดพระแก้ว รอห้านิมนต์มา ช่วยกันแปลจากอักษรขอมมาเป็นอักษรสยาม ใช่ไหม อ่า เป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก นะ และรอห้าก็แจกไปสองร้อยหกสิบกว่าแห่งทั่วโลกแจกไปทั่วประเทศ นะ ตอนนี้พระในรอห้าก็ไม่ใช่พระศาสดาก็ต้องไปลอกมาอีกอะไปลอกมาจากไหน ที่เป็นใบลานอักษรขอมเนี่ยใครเป็นคนทำ รัชกาลที่หนึ่งนิมนต์พระมาสองร้อยกว่ารูป <coughs> มาทำพระไตรปิฎกใบลานนี้ ทำยังไง สมัยปีสองสามสามหนึ่ง ในยุครัชกาลที่หนึ่ง นะ ขยับไกลขึ้นไปอีกนะ <laughs> นะ พระสองร้อยกว่ารูปเนี่ยมาประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบันในกรุงเทพเนี่ย นะ มาช่วยกันลอกพระไตรปิฎกยืมจากประเทศลาวกับประเทศรามันมา เพราะตอนนั้นเนี่ย อยุธยาถูกเผาข้อมูลหมดแล้ว นะ รอหนึ่งเมื่อ กอบกู้ประเทศชาติได้ก็อยากมีหลักฐานทางพุทธศาสนาขึ้น ก็เลยไปยืมจากประเทศลาวและรามันมานั่งลอกใหม่ใช้เวลาลอกอยู่ห้าเดือน งานนี้จึงเสร็จ นะ พระไตรปิฎกฉบับใบลานนี้เสร็จ ฉบับใบลานนี้ยังถูกเก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังตอนนี้ นะ นั่นนี่คือภาพถ่ายของตัวจริง นะของพระไตรปิฎก ที่รอพระในยุครอห้าเอามาทำ ทีนี้ พระไตรปิฎกที่จากลาวจากรามัญที่ พระในยุครหนึ่งเอามาลอกเนี่ยข้อมูลของประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเอามาจากไหน เอามาจากยุคพระเจ้าอโศกมหาราช ถ้าโยมไปที่ประเทศอินเดียโยมจะเห็นเสาหินอโศก ซึ่งแกะสลักด้วยอักษรพราหมีภาษาปรากฤต ซึ่งนี่เป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบัน เหมือนของไทยมีอะไร หลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหม อ่าโยมก็ไม่เคยเห็นพ่อขุนรามนะแต่ก็เชื่อว่าพ่อขุนรามมีจริงนะ เพราะประวัติศาสตร์ชาติไทยใช่ไหม นี่ประวัติศาสตร์อินเดียเหมือนกันอินเดียเขาก็มีประวัติศาสตร์ของเขาเขาก็ว่าพระเจ้าอโศกนั้นมีจริง พระเจ้าอโศกเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพานสองชั่วอายุคนเอง <coughs> พระเจ้าอโศกก็เห็นหน้าเห็นหลังกับพระพุทธเจ้านั่นแหละเฉียดเฉียดกันหน่อยหนึ่งใช่ไหม ศรัทธา พระพุทธเจ้ามาก็เลยส่งสมณทูตไปเก้าสายกระจายคำสอนเนี่ยไปทั่วโลก ที่หนึ่งก็มาในสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิก็เข้าสู่ยุคทวาราวดีเข้าสู่ยุครัชกาลที่หนึ่ง เข้าสู่ยุครัชกาลที่ห้า เข้าสู่ยุคปัจจุบันเป็นพระไตรปิฎกแบบนี้ นะ และเข้าสู่ปัจจุบันนี้อาตมาก็ ทำมาเป็นหนังสือพุทธวจนะนี่เล่มนี้ ดึงมาเฉพาะคำของพระศาสดาล้วนๆเท่านั้น นะ ไม่มีคำคนอื่น ในหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งสองภาษาคือภาษาบาลีและภาษาไทยด้านซ้ายบาลีด้านขวาภาษาไทย เอาไว้ตรวจสอบความถูกต้องได้เลย หัวข้อตรงกันในคู่หน้าเดียวกัน นะ เป็นคำพระศาสดาล้วนๆทั้งสิ้น ดึงคำที่แต่งใหม่ออกไม่เอา <coughs> นี่คือที่มาที่ไปของคำสอนของพระศาสดาของเรา ไม่ได้ลอยมาจากอากาศ นะ มีตัวตนจริงๆ เป็นลูกกษัตริย์ นะมีปราสาทสามหลังนะ มีความสุขมาก นะ แต่ก็เห็นทุกข์จากความแก่เจ็บตาย จึงออกจากเรือนมาเข้าป่ามาบวช แสวงหาสัจจะความจริงคือความไม่ตาย ก็พยายามหา <coughs> วิธี เดินบนหนามนอนบนหนามนั่งบนหนามเอาแบบฤาษีโยคีแต่ก่อน ก็เลียนแบบเข้าไป ไม่สำเร็จนะ ไปทำอะไรอีก เล่าให้พระสารีบุตรฟัง ไปนอนทับซากกองกระดูก ทำตัวเป็นคนเปลือยเปล่าไร้มารยาทเป็นชีเปลือย ไม่สำเร็จ ก็ไปกินอุจจาระปัสสาวะเป็นอาหารปล่อยวางไม่เอาละกินหงอาหารไม่เอากินขี้เลยนะกินอุจจาระปัสสาวะ ไม่ไม่สำเร็จอีก นะ ไม่อาบน้ำเลยตลอดปีหนึ่ง นะร่างกายเป็นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมดเลย ต่อมาสุดท้ายก็มาอดอาหาร อดอาหารนี่ถึงที่สุดเลยคงจะได้บรรลุธรรม ไม่สำเร็จอีก นะ ก็เลย เปลี่ยนวิธีมาทำสมาธินั่งสมาธิเจริญอานาปานสติ ปรากฏว่าได้สมาธิได้ปัญญาเห็นการเกิดดับ เข้าถึงอมตะธรรมคือความไม่ตายได้ และรู้ว่ามนุษย์หรือสัตว์โลกทุกคนเนี่ย สามารถเข้าถึงอมตะคือนิพพานได้ ก็เลยประกาศสั่งสอนบอกวิธีในการแก้ปัญหาความตาย ว่าทุกคนที่ทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายหรือความแตกดับเนี่ย มันมีวิธีแก้นะ อืม อย่าหมดหวัง เราเอาชนะความตายได้ ด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออก ทำจิตให้เป็นหนึ่งมีอารมณ์อันเดียวกับลมหายใจเข้าออก แล้วมีปัญญาเห็นการเกิดดับ ขณะที่จิตเราอยู่กับลมเนี่ย จิตไม่ได้อยู่กับลมตลอดเดี๋ยวหลุดไปคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้เดี๋ยวพอใจไม่พอใจ เดี๋ยวกลับมาอยู่กับลมหายใจ เกิดดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆใครสร้างจิตให้ตั้งมั่นแล้วเห็นการเคลื่อนไหวของจิตเกิดดับเกิดดับไปอย่างนี้ตลอด ทำไปเรื่อยๆต่อไปจิตจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเข้ามรรคผลนิพพานคือความไม่ตายได้ นี่เป็นวิธี เรียกว่าอานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่หวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีในปัจจุบัน นะ นั้นพระศาสดายืนยันเลยว่าภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติ คือการรู้ลมหายใจเนี่ย อันบุคคลเจริญให้มากทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้ คืออรหัตผลในทิฏฐธรรมเทียวทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน อรหัตผลพระอรหันต์คือผู้ที่หลุดพ้นจากความตาย หรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ มีความยึดมั่นเหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นอนาคามีพระอนาคามีบุคคล ก็จะไปเกิดเป็นพรหมคราวเดียวแล้วก็ปรินิพพานในภพนั้น พระศาสดาเมื่อตรัสรู้แล้วก็ได้วิชาสามคือญาณหยั่งรู้อดีตไม่มีประมาณ ญาณหยั่งรู้อนาคตไม่มีประมาณก็เห็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายมา ยาวนานมาก และจะเกิดแก่เจ็บตายไปอีกยาวนานมากอีกเช่นกัน ออกจากสังสารวัฏระบบการแก่เจ็บตายนี้ไม่ได้ ซึ่งทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็น เทวดานะเป็นพรหมเป็นเดรัจฉานเป็น มนุษย์เป็นสัตว์นรกเป็น กันมาแล้วเกือบทั้งนั้นเลย พระองค์บอกแค่ความเป็นมนุษย์เนี่ย น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เกิดตายมานานขนาดไหนโยมลองคิดดู เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยเกิดเป็นเดรัจฉานแล้วถูกฆ่าตัดคอ ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ <coughs> เธอทั้งหลายเนี่ยเคยเกิดเป็นคนรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน พวกเราเนี่ยเป็นคนเคยรวยมาแล้ว นะ นานมากด้วยไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้ง รวยมหาศาล ดังนั้นเวลาเห็นใครรวยบอกฉันก็เคยรวยมาแล้ว หลายล้านชาตินะอ่า และพวกเราก็เคยเกิดเป็นคนจนมาแล้วตลอดกาลยาวนาน จนกว่านี้ก็เคยนะตลอดกาลยาวนาน พระองค์บอกพวกเราเคยเกิดเป็นคนพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนานเคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่ เคยเกิดมาแล้วทั้งนั้น <coughs> ผู้หญิงอยากจะเกิดเป็นผู้ชายไม่ต้องเคยเป็นผู้ชายมาแล้วกันทั้งสิ้น ผู้ชายก็เคยเป็นผู้หญิงมาแล้วกันทั้งสิ้น นะ นี่คือสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนี้เห็นไหมโยม มนุษย์ที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมามันเอาจิตมาจากไหน เวียนเกิดเวียนตายกันอยู่เนี่ยในโลกธาตุเนี่ยสัตว์ทั้งหลาย เดี๋ยวไปเป็นเดรัจฉานมั่งโชคร้ายหน่อย โชคดีก็ไปเป็นเทวดา โชคดีหน่อย ไอ้พวกเทวดาพรหมตายแล้วก็ไม่รอดจากนรกนะอืมพระเจ้าบอกพรหมเทวดา ตายแล้วก็ยังไม่รอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย <coughs> ไม่มีสวรรค์ถาวรนรกถาวรไม่มีเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่สลับไปสลับมาอยู่อย่างนี้ ที่ที่ถาวรมีที่เดียวคือนิพพาน นะ นิพพานเป็นที่ที่ไม่เกิดไม่ดับ นะ คุณสมบัติของนิพพานคืออะไร ไม่ปรากฏมีการเกิด ไม่ปรากฏมีการเสื่อม เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ นี่พุทธเจ้าอธิบายคุณสมบัติของนิพพาน เดี๋ยวโยมจะว่ามันไม่มีพุทธเจ้ายืนยันว่ามีแน่นอนณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด มันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยที่ไม่ปรากฏการเกิด นวโยปัญญายติไม่ปรากฏการเสื่อม นทิตัสสะอัญญตตังปัญญายติขณะที่มันตั้งอยู่เนี่ยมันไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเลยนิ่งสนิทเป็นหนึ่งเดียว และนี่คือภาวะของพวกเราเองทุกคนที่พวกเรามีอยู่แต่พวกเราเนี่ยดันมาพอใจกับขันธ์ห้าธรรมชาติที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เลยเกิดตายไปกับขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เข้ามายึดติดขันธ์ห้าเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าสัตว์ พวกเราทุกคนเนี่ย ถูกเรียกว่าสัตว์หมดเลยพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าตัวท่านเองว่าสัตว์ แต่ท่านเป็นโพธิสัตว์สัตว์ที่บรรลุธรรมเองได้โดยไม่ต้องมีใครสอน แต่พวกเราเนี่ยต้องได้ยินได้ฟัง พระองค์ตรัสไว้กับราธะว่าราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิความเพลินอันใด ตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การเข้าไปติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถูกเรียกว่าสัตว์ ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจึงท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เราเคยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ วิญญาณไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเกิดดับอยู่ในจิตของเรานี้ตลอดเวลา จิตมโนวิญญาณอันเดียวกัน เกิดดับเกิดดับนั่งอยู่ตรงนี้วิญญาณก็เกิดดับตลอดเวลา หลุดไปคิดเรื่องนั้นไปคิดเรื่องนี้วิญญาณเปลี่ยนแปลงเกิดดับแล้วนะ <coughs> มันเกิดดับเร็วจนกระทั่งเราไม่รู้ว่ามันเกิดดับ เร็วมาก พระองค์จึงต้องมาอธิบายเรื่องวิญญาณ นะ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ ไม่ใช่วิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปแต่สัตว์ สัตว์เป็นคนแล่นไปท่องเที่ยวไป แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ เพราะมีอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูก นะ บางคราวแล่นไปจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่เขาเป็นผู้ไม่เห็นซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง เพราะไม่รู้จักอริยสัจสี่ ก็เลยต้องเกิดตายไปในสังสารวัฏหาที่สุดไม่ได้ ดังนั้นถ้าพวกเรา ไม่รักษาศีลห้า ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย นะ โอกาสจะเกิดในภพภูมิที่ดีก็มีน้อย และเราก็จะไปเกิดใน อบายทุกติวินิบาตนรก นะอืม เนี่ยแหละ ซึ่งพระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะมันจองจำกันเป็นหลายชาติหลายล้านชาติมากนาน ก็เลยพยายามให้พวกเราเนี่ยตั้งอยู่ในความดี ความดีคืออะไรมาเป็นตัววัดกุศลกรรมบทสิบ มีอะไรบ้าง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ไม่เพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นนะคือละอภิชาความโลภ นะ <coughs> ละพยาบาทการปองร้ายการคิดร้ายผู้อื่น และละมิจฉาทิฏฐิที่คิดว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มี นะ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ผลจากการให้ทานไม่มีไม่ใช่มีการให้ทานมีผล มีผลวิบากของกรรม ถ้าโยมละอกุศลกรรมบทสิบนี้ได้ นะละการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ละการประพฤติผิดในกามละการพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด นะสิบอย่างอย่างนี้ได้ พวกเทพจึงปรากฏ มนุษย์เทวดาพรหมจึงปรากฏ นะ โยมจะได้เกิดในภพที่ดี อันนี้ก่อนที่จะหลุดพ้นนะ มีหนทางที่ดีให้เลือก ถ้าต้องการท่องเที่ยวในสังสารวัฏ นะสบายหน่อยก็ สร้างความดีแล้วก็ละความชั่วอกุศลซะอย่างนี้อืม